สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Bee Cute วันนี้เราจะมาวาดรูป Cartoon Cat และ Cartoon Dog กันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็วาดวงกลมเพื่อเป็นหัวของ Cartoon Cat ก่อนค่ะ เสร็จแล้วมาเติมหูให้ cat ของเรากัน คราวนี้เรามาวาดลูกตาให้เขากันนะคะ โดยจะเป็นคล้ายๆวงรีค่ะ ครึ่งวงรี วาดอันหนึ่งอันแรก และต่อมามีอันด้านในซ้อนกันค่ะ วาดเหมือนกันทั้งสองข้างเลย ลูกตาด้านในนะคะ เราจะระบายเป็นสีดำกันค่ะ เสร็จแล้วก็มาวาดจมูกกัน จมูกของเขานะคะ จะคล้ายรูปหัวใจกับหัวค่ะ ส่วนปากของเขานะคะ จะยิ้มกว้างค่ะ วาดรูปคล้ายๆเม็ดถั่วนอนอยู่นะคะ ต่อมานะคะ เราจะขีดบนขีดล่างสองเส้นเป็นเหงือกของเขา ต่อมานะคะ มาวาดฟันกันเลย ฟันของเขาจะหยักซิกแซกไปมาเหมือนฟันของฉลามค่ะ เมื่อช่วงหัวเสร็จแล้วมาวาดส่วนแขนลงมาเลยค่ะ แขนของเขานะคะก็จะยาวๆค่ะ วาดเส้นขนานลงมาสองเส้นนะคะ ส่วนมือนะคะจะใส่ถุงมือใหญ่ๆสีขาวค่ะ ลำตัวนะคะก็วาดลงมาแนวตรงทั้งสองข้างค่ะ ส่วนขานะคะก็ลากลงมาค่ะ เป็นขาลีบๆยาวๆ เสร็จแล้วค่ะ cartoon cat ต่อมาเราจะมาวาดการ์ตูน dog กัน โดยอันดับแรกนะคะ วาดโครงหัวของเขาก่อนค่ะ หน้าเขานะคะจะยาวๆ ส่วนหูนะคะจะงอกออกมาสั้นๆค่ะ แหลมๆ คล้ายนิ้วมือ ส่วนตรงปลายจมูกนะคะ ก็จะกลมๆ แล้วก็ลากเส้นลงมาค่ะ เพื่อต่อกันเป็นปาก เสร็จเรียบร้อยแล้ววาดเหงือกให้เขาค่ะ เช่นกัน ต่อมานะคะ ฟันก็เป็นหยักๆฟันปลาเหมือน cartoon cat เลยค่ะ ต่อมามาวาดลูกตาให้เขากันค่ะ โดยตาของการ์ตูน dog นะคะ จะเป็นวงรีคล้ายไข่ค่ะ ซ้อนกันสองอันเช่นกัน และด้านในก็ระบายสีดำค่ะ ช่วงหัวเสร็จแล้วเรามาวาดแขนลากลงมาเลยค่ะ เหมือน cartoon cat เลย ส่วนตัวก็ลากยาวลงมาเช่นกันค่ะ ขาสองข้างเหมือนกันตัวผอมๆ ส่วนมือนะคะก็ใส่ถุงมือเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วเรามาเติม วี เอส ตรงกลางกันค่ะ ลงเส้นเสร็จทั้งคู่แล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาระบายสีกันเลย โดยระบายเหงือกของเขานะคะ เป็นสีแดงทั้งคู่เลย ต่อจากนั้นนะคะ จมูกของเขาจะเป็นสีเทาๆค่ะ ถุงมือของทั้งคู่นะคะ จะเป็นสีขาวค่ะ จะเติมเงานิดหน่อยก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงาม ต่อจากนั้นมาระบายตัวของเขากันค่ะ ทั้งหูทั้งหัวทั้งตัวนะคะ จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งคู่เลย เมื่อระบายเสร็จแล้วคำว่า วี เอส นะคะ ใครอยากได้สีไหนก็ลงสีกันตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว Cartoon Cat วี เอส Cartoon Dog ของเรา น้องๆวาดกันได้ไหมเอ่ย สำหรับใครอยากให้วาดรูปอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลย แล้วอย่าลืมนะคะ ใครๆที่รักการวาดรูป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ